ขนก่อนแฮ่
ขอนแก่น
เอ้ยเล่นคนเดียวก็สนุกดีนะ
นุ้ยเอามาเล่นด้วยกันดีกว่ามา
มาก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เขาฟาสมากจึ้งมากปัวมาก
โอ้โหคุณรวมศัพท์วัยรุ่นไว้ในหนึ่งเดียวเลยนะ
ใช่ใช่ อธิบายก่อนนะคือก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ต้องบอกว่ามันยิ่งใหญ่มาก
เฮ้ยใหญ่จริง
จานใหญ่เวอร์จัดจานได้แบบน่ากินมากเลยคุณดูสิแล้วมันเหมาะกับอะไรคะมันเหมาะกับการถ่ายรูปลงโซเชียล
อืม ก็จริงนะ
สาวๆอย่างเราต้องไม่พลาดนะคุณนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวชามไม้บขส3ขอนแก่น
โอ้เหรอ
ตั้งอยู่ที่เลขที่ 999/256 ถึง 257 อยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนี่แหละ
2ปี
ครับ
ปลายปีก็เจอโควิดเลยค่ะ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณ
แต่ก็
จุลาลักษณ์เนื่องมัจฉาค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าร้านเนี่ยเปิดมา 2 ปีแล้วนะ
ทำประคองตัวแบบ เหมือนทุลักทุเลมาจนถึงปีนี้ เราก็
เมนู signature ที่ลูกค้าชื่นชอบก็คือก๋วยเตี๋ยวใจแอนชามโตนี่แหละ
คือ โอ้ โห
คุณสามารถเลือกเส้นได้ทั้งหมด2เส้น
อ่า
กินกับหมูสดหมูตุ๋นตับลวกลูกชิ้นจิ้มน้ำจิ้มแจ่วรสแซ่บนี่เห็นตรงกลางไหม
เฮ้ย แล้วคุณดูตับเขา
โอ้ตับมาแบบตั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 บเลยอ่ะ
โอ้ยชอบ
ราคา169 บาทคุณชนะ169 บาทนี่คืออิ่มแบบจุกๆเลยนะ
นั่นไง
ก่อนที่ลูกค้าจะทานสั่งมาปุ๊บ
ครับ
ถ่ายรูปปั๊บ
อ่า
เพราะว่ามันน่าทานจริงๆคือเพราะวิธีการตกแต่งจัดจานรวมไปถึงเมนูที่มันแบบชามใหญ่ของเขาอ่ะมันเหมาะกับการถ่ายภาพไง
โอ้ นี่เขาถ่ายรูปแล้วเออ
แบบนี้สาว
แล้วเอาไปลงในโซเชียลก็มีแต่คนกดไลค์ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
แล้วเรา
ปุ๊บ
ค่อยๆเล่นเราอะ คือนี่
<laughs>
ตามคอนเซ็ปต์ของร้านเขาก็คือร้านเขาก๋วยเตี๋ยวต้องอร่อยและสวยแล้วไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวคุณเห็นไหมเขาจะมีหลายอย่างมีข้าวหมูสดข้าวหมูตุ๋น
อ่า เออ เออ
หมูรวมเอาไปทานกับน้ำจิ้มลวกจิ้มอะไรธรรมดาก็ได้แล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อืม
ใครที่อยากจะไปลองความแซ่บร้านก๋วยเตี๋ยวชามไม้บขส3ขอนแก่นนี้นะเขาเปิดตั้งแต่9 โมงเช้า
ครับ
ถึง4 โมงเย็นแวะเวียนไปอุดหนุนกันได้เลยจ้า
เฮ้ย ผมชอบตรงนี้นะมาเป็นชามๆเงี้ยแล้วมีน้ำซุปมาให้ด้วย ชามเบลอเทอร์เลย
ใช่ค่ะก็เลือกทานกันได้ตามอัธยาศัย
คุณผู้ชม